ไม่ต้องลงไม่ต้องลง ไม่ต้องลงไม่หรอก
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจทุกสิ่งที่อายทำไป หมายคือใจ มันแปลว่าใจ ที่สุดเลยเด้อสุขคือจิต เออ เป็นส่วนหนึ่งกับงานเทศกาลเที่ยวงานวัดนะครับ Temple Fair ในวันนี้อ่านถูกไหมเนี่ย ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับผมเรียนน้อยนะครับผมก็ เพลงที่จบไปมันแปลว่ารักนะครับหากใครยังไม่ไม่เคยเห็นหน้ากันก็วันนี้ก็ได้เห็นกันแล้วก็จำหน้ากันไว้นะครับผมใครที่ยังไม่รู้จักกันวันนี้จะได้รู้จักกันเนาะนะครับผมแล้วก็ที่ผ่านมาใครที่ดูรายการทางช่องสามนะครับผมกับรายการตีท้ายครัวแล้วก็สามแซ่บก็อาจจะคุ้นๆกันบ้างนะครับผมกับนักร้องตัวดำๆคนนี้นะครับผม วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มา เป็นส่วนหนึ่งกับงานเที่ยวงานวัดเทศกาลเที่ยวงานวัดในวันนี้นะครับต้องบอกว่าที่ Terminal นี่จำลอง งานวัดได้แบบ เหมือนจริงสมจริงมากเรายกงานวัดมาไว้บนศูนย์การค้าภาษาบ้านๆนะก็คือถ้าเกิดสมัยก่อนเราจะเรียกว่าห้างแต่นี่เขาใหญ่กว่าห้างเป็นศูนย์การค้านะครับผมเรายกกันขึ้นมาไว้ที่นี่เลยสุดยอดมากๆนะมีทั้งบ้านลมมี ร้านอาหารมีร้านขายของเยอะแยะมากมายและที่สำคัญนะฮะเราจัดกันตรงนี้เนี่ย เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเขาบอกว่ากลางคืนจะสวยมากแล้วที่นี่รวบรวมของกิน เยอะแยะมากมายมี food court ด้านล่างแบบอาหารราคาประหยัดนะครับที่ที่สำคัญมี street food อยู่ด้านล่างด้วยแล้วก็เด่นที่สุดของ Terminal นะครับผมก็คือ ห้องน้ำครับผมห้องน้ำหรูกว่าบ้านผมอีกครับผม อันนี้คือเรื่องจริงนะแล้วห้องน้ำแต่ละชั้นเขาก็จะไม่เหมือนกันนะเขาก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันไปนะครับผม เออเราว่าเราไปนอนในห้องน้ำกันเถอะ ห้องน้ำก็น่านอนกว่าที่ห้องที่บ้านผมอีกนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะก็ศูนย์การค้าของเราเนี่ยเพิ่งจะเปิดใหม่ Terminal Twenty One สาขานี้นะครับผมสาขาพระรามสามเพิ่งจะเปิดใหม่นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับผมมาสัมผัสนะฮะช่วงเย็นๆเนี่ยมานั่งตรงนี้มานั่งทานอาหารซื้ออาหารขึ้นมาแล้วก็มานั่งทานตรงนี้มาดูวิวมาชมวิวมาดูแม่น้ำเจ้าพระยา
ฮัลโหลครับ ครับผมวันที่เท่าไหร่ครับ
มาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับตรงนี้ได้ที่สำคัญงานเทศกาลเที่ยวกันวัดเรามีอีกหนึ่งวันคือพรุ่งนี้
ยี่สิบเจ็ดธันวาใช่ไหมครับ
นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆนะครับผมมาเที่ยวที่ศูนย์การค้า
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
Terminal Twenty One แห่งนี้นะครับผมยังไงก็พรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันอย่าลืมมานะครับผมมาเที่ยวกันนะ ก็ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงต่อไปนะครับที่นำมาฝากเป็นผลงานเพลงของพี่มนต์แคนแก่นคูนนะครับ
เอ่อ ว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดครับผม
เอ่อผมร้องเพลงลูกทุ่งอีสานมีใครฟังออกไหมครับงานที่ตรงนี้มีคนอีสานไหมครับผมเออโอเคผมชื่นใจแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ผมไม่กดดันละ บ่มีเลย
ได้ครับผม
บ่มีบ่มี
ได้ครับครับสวัสดีครับ
บอกไปได้ฟังบอก โอเคครับผมบ่มีเลยแต่ว่าการห้องเพลงนี้ได้นี่ห้องเพลงนี้ขึ้นมานี่แสดงต่อ ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปีถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกันไม่เคยเลย มันไส้ไม่ใช่เรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าห้องเธอได้ไหมขยับเข้าแล้วนะ วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ เราเป็นคนถัดไปครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจขอบคุณพวงมาลัยสวยๆขอบคุณพวงมาลัยงามๆจากพี่จากน้องสุขุสุขคนน้ำกันอะไรกันขอบคุณหัวใจทุกๆดวงที่มาหากันพี่น้องปองไปกำลังเดินซื้อของเดินจับจ่ายใช้สอยกันภายในบริเวณงานวัดของเราในวันนี้นะครับผมก็ฟังเพลงไปด้วยก็ได้แล้วก็ช้อปปิ้งไปด้วยนะครับโอ้ยขอบคุณครับเนี่ยอายเด็กน้อยไหม หยอกด้วยหยอกเซลเซลขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ ใช่ใช่ใช่ต่ออ้าเดี๋ยวพูดต่อให้เลย ของดีเราต้องบอกต่อนะ มีของดีเราต้องบอกต่อโอ้ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์เพิ่มใช่ไหมฮะ อ๋อเปขอบคุณครับขอบคุณมากอันนี้คนขับรถผมชอบมากเลยวัดใจ เดี๋ยวกลับมาให้พี่ ต้องบอกว่า ผมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปฟังเพลงนะขายของก่อนแป๊บนึง เคยเคยมีผู้ใหญ่ใจดีก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือรถนี่แหละครับให้ตีเอ่อลองเอามาชิมที่บ้านนะครับผมต้องบอกว่ามันว้าวแล้วมันเซอร์ไพรส์มากมันง่ายมากต่อการเอ่อต่อการปรุงรสนะครับผมเราแค่ฉีกซองเติมน้ำใส่น้ำร้อนต้มน้ำฉีกซองใส่แล้วใส่เครื่องปรุงที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วเราอยากจะใส่อะไรเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ เอ่อผักบุ้งผักอะไรก็ได้นะครับ บอกเลยว่าแทบไม่ต้องปรุงนะครับอร่อยจริงๆของเขาของดีต้องบอกต่ออร่อยจริงๆนะครับเลยรสนะครับฝากไปด้วย
บอกว่าเก็บค่ารีวิวด้วย
ขอบคุณครับเก็บค่ารีวิวเขาจ่ายมาแล้ว มึงจะเก็บอะไรอีก ขอบคุณครับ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  อันนี้ของดีจริงๆนะทุกคนของดีต้องบอกต่อนะครับผมแล้วตอนนี้ก็มีหลายรสชาติเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับสูตร <coughs> เขาเรียกว่าสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณโบราณกันเลยทีเดียวอ๋ออะไรเอ่ย สังเวชอ๋อปู่เวทครับผมสาธุครับ ขอบคุณครับขอบคุณโอ้ขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกๆอย่างทุกๆสิ่งทุกๆท่านเลยนะครับด้วยครับพี่อ่ะเก็บ ขอบคุณครับ อ่ะเชื่อว่าทุกคนอยากจะยกย้ายใส่เอวแล้วแดนเซอร์ก็พร้อมแล้วนะครับผมเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปในวันนี้มันเป็นงานวัดเนาะ เราเอาแบบรูปแบบแบบสามช่างานวัดงานวัดเพลงแบบสามช่าสามช่าดีกว่าเนาะเนาะ อ่าถ้าพร้อมแล้วหน้าเวทีพร้อมไหมขอเสียงหน่อยเร็ว ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันเลยดีกว่าครับโยกย้ายกันแบบยาวๆเลยขออนุญาตถอดพวงมาลัยจะได้โยกสะดวกสะดวก เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันหาย ไม่ได้ขี้งกนะ แค่เป็นคนใช้เงินเป็นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านนี้ก็ไม่มีใครมา ตามหา เธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำร่วง พุ่มพวงละผิวบางข้างมน เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้นหน้ามนแล้วพี่จะพ้นยาทา โอ้ชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แล้วว่าใครละไม่ปรารถนา จะรีบคว้า น้องมาเชยชื่นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ห้ามวันห้ามทวงเอาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีโจทย์ยืนข้ามคืนแล้วผมจะลงทะเบียนขอบคุณแม่มากครับ ค่อยๆขยับจังหวะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ช้องงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครละไม่ปรารถนา จะรีบคว้า น้องมาเชยชื่นแฟนของไทยมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันละห้ามทวงเอาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีโจทย์ยืนข้ามคืนแล้วผมจะลงทะเบียน บรรยากาศงานวัดถ้าแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมันก็จะมีแบบดนตรีสามชาติรำวงนะครับผม แล้วบรรยากาศงานวัดแต่ละทีก็จะมีทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตอะไรปิดทองพระอะไรอย่างนี้นะ เราก็เลยจะพาทุกคนไปทำบุญร่วมกัน ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเด็ดมะเขือร่วมต้น แต่เราสองคนเราไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมกัน ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกัน ไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ้าคนดี แต่ก่อนลา น้องจ้าน้องจ้าพี่ขอสองที หอมสักคืนละทีเถิดคนดีก่อนที่พี่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยได้กังวล พี่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่จะบวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่เหล้าขอเปลี่ยนเป็นลีโอได้ไหม ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อนขอลางอนไม่อาวรณ์ไม่รักส อนพี่อ่อนใจ พี่จะบวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงมังอ่อน ขอลางามงอนไม่อาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจเข้ามาถ่ายใกล้ๆได้พี่ หน้าเวทีมีคนโสดไหมฮะ ไหนใครยังไม่แต่งงานชูมือสูงๆรีบแต่งซะนะเดี๋ยวโลกแตกแล้วไม่ได้แต่งนะเอา อันไหนที่เป็นความสุขรีบทำเลย ทำไมน้องไม่แต่งงานจะปล่อยให้ยานเท่าไร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไม่คอยใครแล้วนะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ เหมือนเรือขึ้นคาเกยท่า ใครจะมาเมียงมองเล่นไม้ตาตอนวัยชราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ปล่อยเอาไว้เดี๋ยวมันจะยานเราไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์ไปกับแก้มอะไรอย่างเงี้ย ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างพี่จะตีพ่อมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน นี่ผมมือตามจังหวะได้ฮะ โยกย้ายแบบตามจังหวะก็ได้นะครับผม แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบ้านไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างพ ก็ดีพอมาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน พอแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวต่อ ทุ่งลาเวนเดอร์เอาไม่ใช่ทุ่งนา หลับกันหรือยังฮะหน้าเวที เฮ้ เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลา เย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาไอ้ทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามทุ่งนา แสนสุขใจ นั่งบนหลังควายควายก็แลเล่มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนแค่เอาไปดู นกกระยางอยากเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกง นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เราผิดนกปะวะนกอะไรมาก่อนนกกระยางหรือนกน้อย จริง นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนแล้วก็มาตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประโดง เออนกอะไรก่อนก็ได้นะ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองจ้องหาปลาตัวโก นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ ไม่ผิดไม่ใช่ตรีชัยณรงค์นะ เพลงตัวเองยังร้องผิดเลย มันไม้ ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุบนหลังควายในยามเย็น เอเอาอย่าง อา เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาแดนเซอร์เดินเล่นลมพัดเย็นเย็นไปเดินเล่นกันตามคันนา เรื่องร้องข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไฟสีซอฟังเป็นเพลงตะลุ มันมาใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงสันและทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น ไอ้เฮ ฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลา เย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาไอ้คุยเดินเล่น ลมพัดเย็นๆไปเดินเล่นกันตามคณะ อากาศกำลังดีช่วงนี้ แดดไม่เริ่มไม่ร้อนแล้ว อย่างพีค ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย หน้าเวทีขอ เสียงสาววัยเลขสามหน่อยเร็ว หนุ่มๆเลขสามด้วยเขาบอกว่าวัยนี้เนี่ยวัยนี้กำลังดี กำลังเป็นงาน เฮ้เฮ้เฮ้ ลุกขึ้นมาโยกย้ายใส่เอวได้นะครับผม เฮ้ ไม่ทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา จิบจิบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยตึงตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจางขาวดังขโมย ยิ้มก็หวานจะด้วยฟ้าป่วยยังน้องตาแบบของคุณเนเตอร์ได้ดี อโทใครละจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจนจำหน้าที แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนตามสิบโอ้โหท่า ด้วยแก้มสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวย เอวลูกเอวเอว เอวมาเอวมา เอาอีกเอาอีกลูก โอ้โห
ฮัลโหล
เอาอีกเอาอีก
ฮัลโหล
อีกทีอีกที โอ้ ของแท้ของแท้ เฮ้ โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากได้ แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบ โอ้ยไม่แก้มสองสิบสามสิบดูสิยังสวย สี่สิบดูสิยังสวย ห้าสิบดูสิยังสวย หกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนั่งนั่งวีลแชร์นะ ดูสิยังสวย เอาอีกไหมเอาอีกไหมลูกเอาอีกไหมเอาอีกไหมต่อไหม เต้นต่อนะเต้นต่อเลยนะอย่าเพิ่งนั่งนะเต้นเป็นเพื่อนพี่ตีนะ เออแผ่นสะดุดนิดนึง
หมดแล้วเหรอ จบไปเหรอ
ด้านหลังก็โยกได้นะครับผมหรือใครเดินซื้อของไปก็โยกไป เต้นไปด้วยซื้อของไปด้วยช้อปปิ้งไปด้วย เฮ้ย น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟ เข้ามา คิดเข้ามาอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยนิดหน่อยก็ทนเอานิดน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดนิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือพี่ชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวไร่ห่างไกลบางกอกนักหนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฟังมันเลยเรามีอยู่ตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงสามเกยแต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันก็ดันมาแพงเอ้าน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟ ไม่ต้องระแวงถ้าพี่ก้าวตาล่วงเลยเชิญให้น้องจงแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงมาดับไฟคุยกัน เฮ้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 โอ้โหเอวดีเหลือเกิน ถ้าเขาเหลือร้ายมากเลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ บะบะโอบะบะโอบะบะโอบะเฮ้บะบะโอบะบะโอบะบะโอบะ ขาดแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรก็ต้องมี เข้ามาอีกนิด พี่ก็มาอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยนิดหน่อยก็ทนเอานิดอ่ะน้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรมันก็มืดนิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือมือพี่ชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลย เฮ้ย เต้นแบบพี่เขาเนี่ย เอวดีจริงๆ อยากจะบอกว่าโตขึ้นมาเป็นแดนเซอร์พี่ไหมกลัวว่าถ้าเกิดว่าน้องโตของเราน่าจะไม่อยู่แล้ว ให้พี่ตีเหรอครับ แต่ละแต่ละ ช่างเธอคนงามก็ปล่อยตามตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญาควันตาละมองหน้า ทำเมอ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เธอ พี่จนคนไร้เงินเดินย่ำตบน้องบอกว่าโซ ก็จะคนจน หน้ามนจะบ่นว่า กอดคนดีกี่เป็น เหงื่อเย็นใจเต้นตาโต จะชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจมีผัวใหม่เป็นโต ตกเย็นที่เบนโท ก็อย่างนี้ลืมพี่ สาวนา แม่ปูไข่ลง น้องคงมีไข่เต็มท้อง ชัยนรงค์มีสองฟอง น้ำนมพอให้มาแค่นี้จ้ะ ไข่ก็เต็มตัวเต็มตัวผัวก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้าแม่ปูจ๋าเป็นดารา กลางแปลง ไอ้หนูสู้กันลูก น้องมีผัวใหม่ไปนา มีดอกอ้อก็หวานให้ทานเพื่อหนุนบุญแรง แม่นาใจลง จากดงวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยโสมโสม อีกรอบ อีกรอบ อ่ะพักดื่มน้ำแป๊บนึงเหนื่อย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 กินน้ำแป๊บนึงไม่ใช่แต่หนูนะพี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน เอออายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ หมายถึงผมเนี่ย เออ อายุอานามเราก็วัยสามสิบห้าเราจะมาเต้นบ้าๆเหมือนเด็กก็ไม่ไหวแล้วนะ กูนี่แหละ อ่าดื่มน้ำแล้วใช่ไหมลูก
โอเคครับทุกคนไปแล้วนะคะ
พร้อมไปต่อไหม
เดี๋ยวต้องไปเก็บของ
ยังไหวอยู่เปล่า
standby เพื่อที่จะเดินทางต่อนะครับ
ไม่ห้างบอกไม่ห้างบอก อยากได้อยากเต้นไม่ห้างมหาเสน่ห์บอก